สวัสดีเด้อ มากรอกน้ำเด้อ เปิดฝาก่อน น้ำจังจังมันน้อย อันนี้มันสิออก ถ้าอยู่ในไลฟ์ ติ๊กต็อก มันมันสิแบนนะ แต่ว่าถ้าอันนี้เฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้มันบ่แบน น้ำแตก <laughs> น้ำแตกแล้วอยากทาง นี่ เราไปกรอกน้ำ อันนี้ดีนะ อันนี้ ที่ชวนนะ โคมไป ถ้าไม่ชวนชวนไม่โคมไปนะ ตอนนี้ กลับมาคือเก่าแหละ แต่ว่ากลับมาช้า โอ้ย น้ำบ่อาบ แต่ว่าก็หน้าตาหล่ออยู่ ชมเจ้าของดอก บ่มี บ่มีไผชม เว้าอีหลีเนาะ คนมันหล่อ หล่อนะ หล่อหยัง เอ้อ แอวก็ดี สีก็ได้นะ แอวบ่ดีดอก เออ ถ้าถ้าเป็นแต่กี้นั้นดีอยู่ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ดีดอก ย้านพาลูกเขามาลำบากว่า มีเกลือเกลือด้วย กินกระดออันนี้เกลือ หากินกระดองแทนเกลือนี่ ใช้เขาเสีย มาเอา งานก็บ่มีเฮ็ด อันนี้เข้าใจอยู่เป็นพิการ แต่ว่า เดี๋ยวก็บอกไปแล้วย้านผิดใจแฟนคลับว่า เออ นี่คนพิการเด้อก็ทำอะไรเป็นเด้อ แต่ว่าอยู่ที่จะทำหรือไม่ทำ ก็เรา ก็เราเป็นอย่างเงี้ย เออ ถ้าใครพอที่จะรับเราได้ เออ ก็มา แต่ว่า เราไม่มีข้าวให้กินเด้อเราเราไม่ เราซื้อข้าวกิน เพราะว่านาทำไม่ได้ ทำได้อยู่ขายไม่ออก อืม รัดโท ห้านาทีเต็ม หาน้ำเด้อ <coughs> สิบ่ได้ไปแย่งน้ำอีแม่กินเลย เลยเป็นห้าบาท ขวดน้ำ แต่ว่าก็ได้มาหลายอยู่ห้าบาทนี่ อัน พอดีอันนี้เงินของมีเนาะแต่ก็เลย ขอไปแค่ห้าบาท อันยามยาม เออครับแต่ถ้ายามหมดเออ ขอไผก็บ่ได้นะ มีหน้ามาขอกูอีกนะ ไอ้เพื่อนเวร